เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของ เซียนผาสุกวันศุกร์ที่ 28 มีนา2568ของเซียนผาสุกกับบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนผาสุกกับบ่เขา เด็กวิ่นก็มีแต่2ตัวเดียว ก็มีแต่2 3 2 4เลขมันออก26เนาะพี่น้อง บนมันออก26ล่างออก16พี่น้อง เลข4ตัวนะมีแต่2มันก็ได้จับคู่บ่เขาเด้อพี่น้องเนาะ ก็มีแต่2 4เลขมันออก26ตัวกันมันก็บ่เข้าบ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้า เอามาตามกันต่อคือเก่าพี่น้อง วันศุกร์28 มีนา ของเพิ่นก็หลุดหลายงวดแล้วเนาะพี่น้อง จะมีงวดเข้างวดบ่ก็ขี้ไข่อยู่อันนี้หลุดยาวเลย เซียนผาสุก สิว่างอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปไส ผู้เฒ่า อ๋อ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ก็ไปตาม ว่าสิไปตามรัฐบาลไทยอันนี้ก็ยังฝากทำไมเลขโทรกลับของเพิ่นก็ยัง อหย่างพ่ออหย่างว่าสิไปตามรัฐบาลไทยของพ่ออย่างมื้อวานนี่ ไปถามกับบ่มีไผรู้จัก พ่อสุบันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อสุบัน เลขไทยเพิ่นก็ให้มา561เพิ่นให้เลขคู่เดียวหางเดียว ก็เลยว่าจะไปตามเพิ่นเนาะพี่น้องว่าจะไปตามเพิ่น ไปหาไสก็ไปหาก็ว่าพ่อคนไทบ้านก็บ่รู้จักบ้านนี่บ้านมันใหญ่ ต้องเขียนไว้ก่อนเนาะพี่น้องเลขวิน วิน บนล่าง ต้องเขียนไว้ก่อน
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมคุณพ่อที่เอาตั้งแดนบ่
ครับ
โอ้พอดีพอดีสนะผมเฮ็ดไปอยู่แล้วเมื่อคืนแต่ว่าเลขก็รุดเนาะคุณพ่อเนาะเลขที่ผมเฮ็ดไปน่ะเนาะ
ครับ
โอ้ยหลุดไก่บกนั่นเลย แต่ว่าผมปรับสูตรใหม่ยังน้อยๆอยู่ แล้วก็ย้อนๆเบิ่งนั่นมันก็ย้อนหลังเบิ่งมันถือมาสองสามงวดอยู่ แต่ว่าก็จักสิเป็นจังไดมันสิเดินต่อบ่เท่านั้นล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออๆอันคุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เฮ็ดไปแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ อันสี่ตัวคือเก่าแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออแต่ว่าผมปรับใหม่อยู่ปรับสูตรใหม่อยู่ ก็ ผมสิเฮ็ดเป็นเลขวิ่งกันคือเก่านั่นล่ะมีเลขสี่ตัวคือเก่ามีเลขเก้าคุณพ่อ
ครับ
มีเลขเก้า มีเลขสาม มีเลขห้ามีเลขหก 9 3 5 6ป่านนี้กาผมสิจับคู่คุณพ่อกาหกตัวคือเก่าคุณพ่อมี96 96แล้วก็93 93แล้วก็50คุณพ่อ แล้วก็วันต่อไปก็83คุณ
ตัว
83
ตัวไหนครับ
83ครับ50แล้วก็83แล้วก็84คุณพ่อ ดี แล้วก็59คุณพ่อ คุณพ่อขีดเส้นใต้นี่ละอัน96กับอัน59เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออแล้ววันนี้เอาตัวกันสักสองจุดคุณพ่อมี60กับ94คุณพ่อตัวกันเด้อ90กับ64เออตัวกัน90กับ64แล้ววันนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะให้สามตัวคุณพ่อไปสามหางนะคุณพ่อเด้อ
เดี๋ยวครับท่านได้เขียนเดี๋ยว
ผมบอก มีตัวกันมี90 64
90
90กับ64อันญาตินั้น ตานี่มันเป็นศูนย์นะคุณพ่อของมันแน่ บัดนี้ย่านเก้ากับสี่มันกอดข้อกันเนี่ยนะคงเลขกันไว้มันเคยกอดข้อกันอยู่ อันบัดนี้สามตัวก็มี384คุณพ่อตัวแรก สี่
อัน384ป่ะครับ
ตัวแรก384คุณพ่อ 384แล้ววันนี้ก็959คุณพ่อ 59แล้วก็969คุณพ่อ969คุณพ่อขีดเส้นใต้ตัวนี้แหละตัว959 969นี่แหละสองตัวนี่แหละคุณพ่อ
ครับ
มักแห้งอยู่ก็มีสามตัวนี่แหละที่เป็นเลขกันนั่นเนาะ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่กัด โอ้ยไปอาดหลักเกิดเลขสองปิด เอาไหมเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
มันก็คงสิอวยมาเข้าอยู่ดอกเพราะว่าก็เคยเทิงผมก็ปรับสูตรใหม่แน่อยู่แล้วก็ย้อนๆเบิ่งกับคือๆอยู่นะ
ครับ
<coughs> ย้อนเบิ่งมันมีถือมาสามงวดตามปกติถ้ามันยังเดินต่อก็เป็นงวดที่สี่ <coughs> ของสูตรนี่ครับ มันประยุกต์ออกมาจากสูตรเมื่อกี้นี่ละหน่อยๆนึงดอกเทียบออกไปมันก็จังบ่เข้าตรงๆแท้กันดอกมันก็หลุดๆไปจังซั่น กาทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้แหละคุณพ่อเด้อ
ครับ
ขอให้คุณพ่อโชคดีร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแห้งเบิดครอบเบิดครัวและเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ FC ทุกผู้ทุกคนผู้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวยมีความโชคดีเด้อครับสวัสดีครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาพอเซียนผาสุขส่วนเลขวิ่นบนล่างเพิ่นกะ9356แล้วพี่น้องเลขวิ่นบนล่างนี่9356นี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ96 9350นะครับ83 84 59พ่อเพิ่นเน้นให้ที่96 59เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันใน90 64ส่วนเลข3ตัวนี่ตัวรองเด้อพี่น้องเนี่ย384อันนี้เป็นตัวเน้น959 969ได้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นตัวเน้นตัวเด่น พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักกะจัดตะขัดกะพานก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สุขคนแห้งๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม